โรคลมชัก ความจริงที่คุณต้องรู้และควรสนใจ โรคลมชักเป็นโรคที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันและความปลอดภัยของผู้ป่วย แต่เมื่อได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีและเหมาะสม ก็สามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยและครอบครัวที่ต้องการความสำเร็จในการรักษาโรค โรคลมชัก Epilepsy เกิดจากคลื่นไฟฟ้าในเส้นทางประสาทในสมองที่มีการทำงานผิดปกติทำให้เกิดอาการชักซ้ำๆ ซึ่งอาจมีสาเหตุต่างๆ เช่นพันธุกรรมการบาดเจ็บหรือโรคทางสมองบางชนิด ซึ่งทำให้เกิดอาการชักที่แตกต่างกันอย่างมาก อาการของโรคลมชักแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักคือ อาการชักทั่วร่าง อาการชักเกิดทั่วร่างกายผู้ป่วยอาจหมดสติชั่วคราว และมีอาการเกร็งหรือกล้ามเนื้อกระตุกเป็นช่วงสั้นๆ อาการชักเฉพาะที่ อาการชักเกิดเฉพาะบางส่วนของร่างกายเช่นแขนหรือขาผู้ป่วยอาจยังมีสติอยู่แต่อาจมีอาการสับสนชั่วคราว หากอาการชักเกิดขึ้นมากกว่าสองครั้งและแต่ละครั้งห่างกันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางโรคสมองและระบบประสาทเพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด การรักษาโรคลมชักจะขึ้นอยู่กับสาเหตุและความรุนแรงของโรค ซึ่งแพทย์จะพิจารณาวิธีการรักษาที่เหมาะสมอาจรวมถึงการใช้ยากันชักการผ่าตัดหรือการรักษาตามสาเหตุร่วมกับการควบคุมอาการชัก นอกจากนี้การหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆที่สามารถทำให้เกิดอาการชักได้เช่นการเบียดเสียดหรือการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตอย่างรุนแรงก็สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดอาการชักได้ ถ้าคุณหรือคนใกล้ชิดมีอาการที่เข้าข่ายโรคลมชักการรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาเมื่อเร็วเท่าที่เป็นไปได้จะช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตปกติและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โรคลมชักเป็นโรคที่สามารถควบคุมได้หากได้รับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยและครอบครัวที่ต้องการความสำเร็จในการรักษาโรค แต่ถ้าคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเราต้องการเป็นที่มาของข้อมูลและความช่วยเหลือที่ดีที่สุดสามารถติดต่อแพทย์เฉพาะทางหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Ram Care Connect หนึ่งห้าหนึ่งสองต่อสองเก้าเก้าเก้า หรือ ไลน์ Official Ram Hospital